สวัสดีครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเปลี่ยนหม้อน้ำชักโครกรุ่นงวงช้างครับ รุ่นนี้จะมีงวงช้างสีขาวๆยาว หม้อน้ำห้อยบนผนังครับ <coughs> นี่ครับหม้อน้ำแตก เนี่ยหม้อน้ำแตกครับ นี่ครับแตก ตอนนี้เราต้องถอดน็อตตัวเก่าที่มันยึดหม้อน้ำชักโครกออกก่อนนะครับ เนี่ยสองตัว ไม่จะหมุนได้เปล่า นี่ครับ น็อตจะเป็นแบบนี้ ยาววันสองนิ้วครึ่ง ถอดออกให้หมดเลยนะครับ เออ เอาข้างนี้เข้าไป ไม่ใช่ผม เอานี้มา หมุนหมุนทั้งมา เออหมุนไป ลงข้างล่างข้างล่าง เออ นะ นะ ไม่ว่าถอดออกก็ได้
มันกูปิดได้เลยใช่ไหม
อืม มันแน่นยางโอลิงออกก็ได้ดูออกไป เออ
เอา
อืม หมุนมาหมุนมาหมุนอีกอีก อีกมาตรง พอยัง มองไม่เห็น
แต่ตอนนี้มันเริ่มไหลลงมา
มา
ไม่เป็นไรใช่ปะ
เออไม่เป็นไร เออ เออ
คนเดียว เอา จับไงบ้าง
จับคนเดียวนะคุณรู้คุณจะปล่อยนะ
ลองดู
เอาคุณจับตัวล่างโอ้
โอเคเปลี่ยนผ้าแล้วเดี๋ยว
เอาออกไปก่อน คนที่อย่าง ออกไปข้างนอกเลย
เอาไปลองอย่างเดียว
หลังจากที่เรายกหม้อน้ำเทียบ มาร์กรูแล้ว เราก็จะเจาะรูนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ จุดสีชมพูสีแดงๆเนี่ยสองจุดเนี่ย ทีนี้เราก็จะเจาะ ใส่พุก แล้วใส่เกลียวปล่อยยึดหม้อน้ำ นี่ครับ หลังจากที่เราใส่งวงช้าง เข้าไปเสร็จปุ๊บ แล้วก็ยึด น็อต สองตัวยึดหม้อน้ำแข็งแรง แต่เราก็จะเสริม เข้าไปอีกตัวหนึ่งสำหรับรับหม้อน้ำรับน้ำหนักหม้อน้ำ เพื่อกันมันร่วง จะได้แข็งแรงในเวลาใช้งาน อันนี้เป็นส้วมนั่งยองๆนะครับส้วมลาดแต่ มันเป็น หม้อน้ำติดผนัง รุ่นนี้ ใช้งานเหมือนชักโครกครับ
นี่มัดยังไง
ตรงนี้เราก็ยึดเรียบร้อยใส่ต่อน้ำเข้าเรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่ครับ สำเร็จเสร็จงานครับ สำหรับการ เปลี่ยนหม้อน้ำชักโครกแบบงวงช้าง เติมน้ำเข้าเรียบร้อย จะลองกดดู สำเร็จเสร็จงานครับ ก็มี ยึดน็อตหนึ่งตัวสองตัว แล้วก็ตัวล่างแล้วก็ใส่ เหล็กรับไว้สองตัวกันหม้อน้ำร่วง แค่นั้นเองครับ ของเดิมไม่มีครับอันนี้เราเสริมเข้าไป ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับการเปลี่ยนหม้อน้ำชักโครกแบบติดฝาผนังแบบมีงวงช้างก็เสร็จครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ